พี่ก็เลือกสิพี่นุ่น ว่าพี่จะอยู่ข้างใคร พี่จะอยู่ข้างคนที่ฆ่าพ่อเรา หรือพี่จะอยู่ข้างฉัน พี่เลือกเลย
เขาขอโทษจริงๆ เขารู้ตัวดีว่าเขาผิดอ่ะ แต่ คุณอย่าเป็นแบบนี้ได้ไหม คุณเชื่อใจเขาเถอะนะ เขาขอโทษจริงๆอ่ะ คุณอย่าทิ้งเขาไปไหนเลยได้ไหม
นี่เป็นความจริงที่ฉันหนีมาตลอด สุดท้าย มันก็ต้องมาถึงวันที่ฉันตัดสินใจ ฉันจะเลือกใคร ความแค้น หรือความรัก
ขอโทษนะ เขาทิ้งน้องไม่ได้จริงๆอะ
อ้าวพี่นุ่นมาพอดีเลยวันนี้เราไปกินอะไรกันดีคะ
นี่หมายความว่าไง
อะไรอะคะ
นี่คืออะไร เอกสารพวกนี้คืออะไร ที่ผ่านมา ระดาโกหกพี่มาตลอดเลยเหรอ ระดาทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
พี่ไปเอามาจากไหนอะ พี่ฟังฉันก่อนนะ คือ
พอได้แล้ว เลิกโกหกพี่ได้แล้ว ระดาใส่ร้ายวิกกี้มาตลอดเลยเหรอ ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะระดาทำแบบนี้ทำไมอ่ะ เอกสารทั้งหมดเนี่ยก็ถูกปลอมขึ้นมา ทำไมเพื่ออะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไรอะเหรอ พี่รู้ไหม ว่าฉันต้องรู้สึกยังไงอะที่ฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบเนี้ย พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันพิการอะ ฉันต้องสูญเสียทุกอย่าง สูญเสียอนาคต ฉันไม่เหลืออะไรแล้วพี่ พี่ไม่เคยรู้หรอก ว่าทุกครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันอยากตายฉันอยากตายไม่รู้กี่รอบเพราะฉันต้องมายอมรับความจริงบ้าๆเนี่ย
แต่สิ่งที่ระดากำลังทำอยู่อ่ะ มันผิดนะ ระดาใส่ร้ายวิกกี้ ระดาหลอกพี่ หลอกใช้พี่ ให้ไปแก้แค้นวิกกี้อ่ะ
คืนนั้นฉันทะเลาะกับพ่อ เพราะฉันอาย ฉันอายที่พ่อขับมอไซค์มารับฉันที่มหาลัยอะ ในขณะที่คนอื่นๆอะ เขามีรถยนต์กันแล้วอะ วันหลังพ่อไม่ต้องมารับฉันที่มหาลัยอีกนะ
พ่อไปรับได้ ให้พ่อไปรับเถอะ
โอ๊ย ฉันบอกว่าไม่ต้องไง ฉันอายที่มีพ่อจนขับอีแค่รถมอไซค์เนี่ย ทำไมพ่อไม่ซื้อรถยนต์ดีๆเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาบ้างวะฉันอายฉันแม่งไม่น่าเกิดมาเป็นลูกพ่อเลยว่ะ
ระดา นี่พ่อนะ
แล้วไง
มาลูกกลับบ้านเถอะขึ้นรถ
ไม่กลับ
มานี่
พ่อฉันบอกว่าฉันไม่กลับไงพ่อ
กลับบ้าน
ปล่อยนะพ่อ อุ๊ยพ่อ อุ๊ยปล่อยฉันนะพ่อฉันจะไปหาเพื่อนพ่อ พ่อนี่พ่อพ่อพ่อ พ่อปล่อยพ่อ ระดา ฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ถ้าวันนั้นฉันไม่พูดแบบนั้นกับพ่อ พ่อคงไม่ต้องเสียใจ จนขับรถแล้วไม่มองทางอะ ฉันผิดเองพี่นุ่น ฉันผิดเอง ฉันโกรธตัวเอง แต่ฉันไม่กล้ายอมรับความจริงอะ ฉันก็เลยโทษวิกกี้ทุกอย่าง แล้วพอพิการ ฉันก็ยิ่งแค้น เพราะฉันคิดว่า ฉันต้องสูญเสียอนาคตทั้งหมดไปแล้วอะ ฉันเกลียดตัวเองพี่นุ่นฉันเกลียดตัวเอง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 อะ
พอ พอ พอเถอะนะ
ฉันขอโทษพี่นุ่นฉันขอโทษ
คุณเปิดประตูให้เขาหน่อย คุณ
คุณเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆขอโทษ คุณโกรธเขาไหม ที่วันนั้นเขาไม่ได้เลือกคุณ
ไม่เลย เขาไม่เคยโกรธคุณเลยนะ เขาต่างหาก ที่ทำผิดกับครอบครัวของคุณไว้มาก เขา ทำให้คุณสูญเสียพ่อ หนำซ้ำ น้องสาวของคุณก็ต้องมาพิการ เขารู้สึกผิดมาตลอดเลยนะ เขาใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลยอ่ะ คุณรู้ไหม ว่า เวลาที่เขาจับพวงมาลัยทีไร ภาพวันนั้นมันก็เข้ามาในหัวตลอด ตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะขับรถอีกต่อไปแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องให้อภัยเขาก็ได้นะ แต่ เขาขอโทษ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เรื่องเนี้ย คุณไม่ได้ผิดแค่คนเดียวหรอก เราทุกคน ก็ต่างมีส่วนผิดกับเรื่องนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณอย่าโทษตัวเองเลยนะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ลืมเรื่องที่ทำร้ายเรา เราเดินหน้าต่อนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้อภัยเขา ขอบคุณจริงๆ
ทำแบบนี้ทำไม
ฉันอยากชดเชยในสิ่งที่เธอเคยสูญเสียไปอะ ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเธอจะเคยทำไม่ดีกับฉัน แต่สิ่งที่ฉันทำมันก็สมควรแล้วที่ทำให้เธอต้องรู้สึกแบบนั้น ฉันเข้าใจนะ เราสองคนก็ต้องอยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้ตลอดไป ไม่ต่างกันหรอก เธออยากไปใกล้ทะเลมากกว่านี้ไหม เห็นนุ่นบอกว่าเธอชอบทะเลอะ เธอคงชอบทะเลมากเลยสินะ
อืม เมื่อก่อนพ่อพามาบ่อยนะ
งั้นต่อจากนี้ไปถ้าเธออยากมาทะเล บอกฉันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอมาเอง
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
ต่อไปนี้เธอไม่ต้องมาดูแลฉันหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ เธอดูแลพี่สาวฉันก็พอ พี่นุ่น ต่อไปนี้พี่ไม่ต้องมาเสียเวลาดูแลหนูแล้วนะ หนูจะเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่าหนูจะเดินไม่ได้ แต่หนูก็ยังมีสองมือของหนูอยู่ หนูจะทำงาน และหนูก็จะดูแลตัวเองให้ได้ หนูไม่อยากทำให้พ่อเสียใจ
โธ่อาดา
พอได้แล้ว อายคนเขา พี่ไปกอดแฟนพี่เหอะ